ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม สำหรับเอ๋คนบ้านๆ นะครับผม ครับ มาพบกันอีกแล้วครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับ วิถีการเกษตรครับผม ครับผมอยู่กับท่งไฮ่ท่งนาครับมื้อนี้ครับ ครับมื้อนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องนะครับผม มาเบิ่งท่งนาคือเก่าแหละครับผม หลังจากการที่ผมตัดใบข้าวนะครับผม ก็สิมาเบิ่งความคืบหน้าครับ บางท่านก็ย้านข้าวตายเนาะครับผม บัดทีนี้ผมก็สิได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันครับผม ครับว่าความแตกต่างของการตัดออกมาตอนนั้นครับ ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 2 มื้อแล้วครับผม หลังจากที่ผมตัดนะครับผม เดี๋ยวสิมาดูความเปลี่ยนแปลงของมันครับผม ครับว่าการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นนั่นไปฮอดไสแล้วครับ ใบมันสิยาวส่ำใดแล้วครับ หลังจากตัด โอเคครับผม ครับ มาเบิ่งนำกันครับผม ครับ อันนี้ผมตัดนะครับ ผมตัดไป 4 ไร่เนาะครับ ครับ เดี๋ยวก็สิมาให้มาเบิ่งชัดๆ เจนเนาะครับ ว่ามันแตกออกมาเป็นประมาณไหนครับ 2 มื้อครับ ใช้เวลา 2 มื้อครับ ครับ อันนี้ครับ นี่นะครับ ความสูงที่ขึ้นมาจากตัวตัดกับคืบกว่าแล้วครับผม 2 มื้อครับ ครับผม ขึ้นมาเกือบ 2 คืบแล้วครับผม บางต้นก็ 2 คืบเลยแหละครับ นี่ครับ ครับ แตกไวครับ บ่ต้องห่วงครับว่ามันสิตายครับ แต่ตัดให้ถูกช่วงเท่านั้นนะครับ ช่วงต้นข้าวกำลังเป๋ๆ อยู่เด้อครับ ครับ เดือนนี้เดือนเข้าพรรษาครับ ก่อนเข้าพรรษาหรือช่วงเข้าพรรษาหน่อยๆ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ คันตัดนะครับ แตกงามหมดทุกไฮ่แล้วครับ เรียบร้อยหมดครับ บ่มีตายครับ แล้วใบข้าวก็เริ่มสีแดงครับ ใบข้าวที่ผมตัดลงไปนี่ มันก็สิตายลงครับ มันก็สีแดงไปแดงไป มันก็สิเน่านะครับผม เน่าเป็นปุ๋ยชีวภาพในโตครับ ครับ ต้นหญ้าก็บ่มีบัดทีนี้ครับ หญ้าที่ซ้ำซ้อนขึ้นมาก็ตายไปเลย ไปเลยครับผม ครับ ตายไปหมด สำหรับพี่น้องนะครับที่ย้านครับ นี่แหละครับ งาม งามกว่าเก่าครับ แมงก็บ่มีครับบัดนี้ พวกตั๊กแตนหนอนกอหยังต่างๆ ครับบ่มีครับบัดนี้ แต่ต้องตัดให้ถืกเวลาถืกช่วงเนาะครับ การตัดบ่ถูกช่วงก็คือว่าแหละครับบางคนก็ย่านคือย่านหมายถึงว่า ตัดบ่ถูกเวลาครับเขาว่าย่าน คือเราตัดบ่ถูกเวลา ครับแต่เขาตัดถูกเวลาอย่าไปย่านครับ ครับ ความสูงของเพิ่น ครับ สูงงามครับ คืบกว่าแล้วมือละคืบ ครับแตกออกมา บ่ได้คืดย่านเลยครับอย่าไปคืดย่านมัน คันบ่ตัดเนี่ยปัญหาก็หลายอยู่ครับพวกแมงต่างๆนี่แหละครับหลาย แต่ก่อนสิตัดก็คือผมว่านั่นแหละครับผมใส่ปุ๋ยเพิ่นซะก่อน ครับ นี่ ใบเขาสิตัดลงไปมันก็สิเน่าเนาะครับผมก็สิเป็นปุ๋ยชีวภาพเป็นในโตครับ บาดที่นี่น้ำมันสีดำเด้ครับบาดที่นี้ ครับสิเป็นน้ำดำ ครับ เขาที่มันหนาๆ ตัดออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ออกงามหมดสุไฮเลยบัดนี้ครับ เขาก็พอดีเลยครับบัดนี้ งามแล้วงามแล้วพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ ปรุงแต่งให้เพิ่นเนาะครับจัดแต่งให้เพิ่น ครับ จัดแต่งให้เพิ่นงามๆ เพิ่นก็ได้ปุ๋ยแล้วเนาะครับผมเพิ่นก็ซัดแล้วบัดทีนี้ครับ เพิ่นก็ได้ปุ๋ยแล้ว ได้กินปุ๋ยแล้วเพิ่นก็ซัดขึ้นอย่างเดียวแล้วครับใบที่นี่ใบโซโลเซเลแล้วครับบัดที่นี่ ใบอ่อนแตกออกงาม ซ้ำเฮาดำหน้าใหม่พุ่นละครับ บางท่านก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะครับผมก็ซ้ำผมดำหน้าคือ สมูนั่นล่ะเว้าซะ ซ้ำผมมาดำหน้าใหม่คือสมูแหละหมู่ก็บ่ทันได้แล้วอยู่กับเดือนสิงหาครับปีนี้เป็น8 2หนแรงเนาะครับ ปกติเขาแล้วกันหมดแล้วล่ะครับช่วงจังหวะเวลานี้ แล้วกันหมดแล้วผู้เจ้าทุกเจ้าแล้วครับ แต่ปีนี้หักษาจังหน่อย ครับแรงฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับผม มันก็สิเพี้ยนผิดเพี้ยนไป ครับ นี่ ไง ครับออกงามหมดครับ เสมอกันเลยบัดทีนี้ ข้อดีของเพิ่นก็คือเสมอครับบัดทีนี้ เขาออกมาก็สิซ้ำเฮาดำแหละครับเพียงกันมีดินครับออกมาบัดทีนี้ ครับบ่มีสูงบ่มีต่ำครับบัดทีนี้ แตกงามพร้อมกันหมดเลย ครับ ซ้ำแต่งไว้แล้วครับซ้ำแต่งใหม่ ครับหญ้าที่ตัดไปแล้วก็สีเน่าเป็นชีวภาพไปบัดทีนี้ก็ซ้ำปุ๋ย หมักในโตครับ ผมบ่เอาออกเลยครับ ลางคนเพิ่นมีสัตว์เลี้ยงเพิ่นก็เอาออกครับ แต่ผมบ่มีสัตว์เลี้ยงผมก็บ่ได้เอาออกให้มันเน่าอยู่นี่เลย ครับ กันเปลือกพวกเปลือกหน่อหมอกหน่อไม้เปลือกหยังขึ้นมากอะเอามาถิ่มลงรถครับให้หน้า ให้น้ำมันเน่าก็เป็นชีวภาพในโตครับ อันนี้เขาเพิ่นบ่ได้ตัด ครับเขาเพิ่นบ่ได้ตัดสิเป็นประมาณนี้ ครับ ก็งามคือกันครับก่อนตัดผมก็งามซ้ำนี่แหละครับ ก่อนที่ผมสิตัดก็งามคือกันซ้ำนี่แหละ บาดที่นี่ใบวีมันหลายเนาะครับนี่ ครับมันสิ หอยลงมากอะสินอนกอแน่หยังแน่ใบแมงมุมแน่นอนอันซ้ำปีแล้วครับ พวกตะกแตนพวกหยังเข้ามาครับมันก็สิมาลุ่ม ครับขันใบจังสี่ก็คือหมดสิทธิ์ลุ่มแหละครับจังสี่ เพิ่นบ่เกาะแน่นอนจังสี่ใบแข็งๆจังสี่ครับ มันโน้มลงมาบ่ได้ครับ พวกยักษ์ใหญ่พวกแมงมุมหยังมันก็โน้มมาบ่ได้เนาะครับ มันก็กำจัดวัชพืชไกกำจัดศัตรูพืชไปในตัวครับ ครับ มันก็สิสบายจักหน่อยครับเราบ่ต้องมาเฝ้าระวังมันหลายนะครับ อันนี้ก็ ครับ สีเฮาสับหน่อหมอกหน่อไม้มาเนาะครับนี่ก็ มาลงน้ำให้หน้ามันก็เป็นชีวภาพไปในตัวครับ มันก็น้ำมันก็สีดำ ครับ แนวอยากแนวกินหยังก็ ที่เขามักไว้ นะครับในแอ่งน้ำในหยังก็มาหยอดลงก็ได้ครับเป็นชีวภาพ ครับมันก็จะได้ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยจังหน่อยครับ อันนี้ก็ลดได้หลายเติบเลยครับ ใบเขานี่ครับ ลดได้หลายเติบมันเป็นชีวภาพในโตเป็นน้ำหมักไปในโตนะครับ คือจังเฮาเอาใบไม้นะครับ ใบไม้แห้งๆเฮามาเฮ็ดปุ๋ยหมักนั่นแหละครับ ลักษณะเดียวกันครับ แต่ตัวนั้น มันต้องอัดไว้ในโอ่งน้ำนะครับโอ่งน้ำ จังหมักให้มันเน่าเน่าแล้วก็จังเอามานั่นนะครับ อันนี้คือเน่าในโตเลยนี่ ครับใบก็เริ่ม แดงไปในโตนี่แหละครับ มันก็สีเน่าไปในโตน้ำก็สีเปลี่ยนสีครับ จากตอนนั้นที่ผมก่อนผมตัดนี่น้ำใสเลยครับ น้ำสีบ่ขุ่นแบบนี้ อันนี้ก็เริ่มสีดำขึ้นมาแล้วครับ ดำคือดำจากกันใบเขาเฮาที่เฮาตัดนี่แหละ ครับ ทุกนั่นเลยครับนี่เห็นบ่ จากที่เราตัดขึ้นมา ครับก็สูงขึ้นมาหลายเติบ พี่น้องบ่ต้องคิดว่ามันสิตายครับ ข้าวนี่เป็นอันหยังที่ตายยากที่สุดครับ ขนาดผมตัดสองเทื่อยังบ่ตาย ผมก็ลองผิดลองถูกคือกันนะครับ ลองไปลองมากว่าจะได้สูตร เหลือปีละเทื่อครับ ปีแรกผมตัดสองเทื่อครับ ตัดสองรอบพุ่น ก็บ่ตายคือกัน แต่เขาเจ้าก็ว่าคือกันว่าคือตัดดุแท้มันสิตาย มันเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ มันเอาหญ้าบ่ได้ไหมครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นฟองแล้วครับ น้ำมันเริ่มเน่า มันก็เริ่มเป็นฟองจังซี่ล่ะครับ เป็นฟองเป็นขี้ตะไคร่น้ำขึ้นมาแล้วบัดนี้ครับ หญ้าข้างในมันก็เริ่มสิเน่าแล้วครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ก็สิมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้ชมครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ บางคนก็ย้านนะครับ บางคนย้านอีหลีครับ บ่ว่าเพิ่นดอก บางคนก็ย้านอีหลีครับ เฮ็ดคักๆแล้ว ข้าวงามคักๆแล้วมาตัดข้าวหนี มันสิบ่ตายซ้ำบ่ว่าซั่น <laughs> นี่แหละครับ ผมก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องได้ชมกันครับ มาชมกันว่ามันตายบ่ครับ บ่มีการตายครับ อันนี้ก็แค่ 2 มื้อนึงนะครับ ความยาวจากที่ผมตัดมานี่ มันยังยาวส่ำนี้ครับ 2 มื้อ ครับ สุดพุ่นละครับ สุดป่ายางพุ่นละครับ ผมตัด 4 ไร่ครับ ตัวนี้ก็สุดป่ายางคือกันครับ ครับ ผมยืนอยู่ช่วงกลางๆ กลางๆนาครับ ตัดหมดตัวไฮ่ ผมก็คือสิได้เอาภาพมาฝากพี่ฝากน้องก็ส่ำนี้นะครับผม ก็สำหรับเอ๋คนบ้านๆนะครับผม ขอฝากช่องนะครับผม ครับ ขอฝากช่อง ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งครับ เพื่อสิบ่พลาดในการรับชมในคลิปดีๆครับ จากสำหรับเอ๋คนบ้านๆนะครับ ที่ได้เฮ็ดคลิปดีๆ ที่มีสาระครับ มาสู่พี่สู่น้องได้ชมกัน บ่ได้มากก็ได้น้อยนะครับผม บ่ได้มากก็ได้น้อยนะครับผม ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเอ๋คนบ้านๆครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม